สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปวิธีการเกี่ยวเหยื่อยางแบบง่ายๆนะครับผมจะมาสอนสองแบบด้วยกันนะครับ เพราะมีนักตกปลาหลายท่านหรือนักตกปลามือใหม่ที่อยากจะตกพวกปลาช่อนปลากระพงหรือแม้แต่ชะโดนะครับอยากจะเกี่ยวเบ็ดกับเหยื่อยางหรือพวกหนอนยางเหยื่อยางหลายแบบหลายชนิดเนี่ยเบ็ดแต่ละชนิดในการเกี่ยวเหยื่อยางก็ไม่เหมือนกันนะครับการเกี่ยวหัวจิ๊กกับเหยื่อยางมีหลายขนาดหลายแบบก็ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมจะเกี่ยวเหยื่อยางให้ดูสองวิธีคือหนึ่งการเกี่ยวเหยื่อยางโดยใช้หัวจิ๊กสองการเกี่ยวเหยื่อยางแบบใช้หนอนยางนะครับแบบเท็กซัสนะครับอ่ามาดูคลิปแรกก่อนครับการเกี่ยวปลายางนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นหางตุ่มหางหนอนสองนิ้วสามนิ้วหรือสี่นิ้วตัวที่ผมหยิบนี้ก็คือขนาดสามนิ้วนะครับหัวจิ๊กที่ผมใช้ก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าสามกรัมห้ากรัมแปดกรัมจนถึงสิบกรัมแล้วเลือกแล้วแต่ขนาดปลานะครับที่ไปใช้ตกวันนี้ผมก็ใช้เหยื่อตัวนี้เป็นหัวปลานะครับเป็นเหยื่อจิ๊กหัวปลาตัวนี้การเกี่ยวเหยื่อยางนะครับ เราจะเกี่ยวในลักษณะนี้ ให้เหยื่อยางขวางตัวนะครับอยู่นี่แล้วมันจะไม่หลุดนะครับเพราะเอ่อหัวจิ๊กเนี่ยเขาจะมีทำเงี้ยงออกมาเพื่อเข้าไปล็อกนะครับไม่ให้เหยื่อยางหลุดออกจากเบ็ดวิธีการนะครับที่จะเกี่ยวอย่างนี้ คมเบ็ดฝังเข้านะครับที่กลางของปากปลานี่ฮะ นะครับแล้วก็เกี่ยวเข้าไปนะครับดูอย่างนี้นะครับ เกี่ยวลึกขึ้นไปเอ่อความยาวของตัวเบ็ดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวปลานะครับ เกี่ยวเข้าไปตรงกลางเกี่ยวเข้าไปเลยครับนะฮะ แล้วควักขึ้นกลางหลังของตัวปลาเลยนะครับนี่ฮะ ควักขึ้นให้ให้อยู่กลางหลังเขาจะมีตำแหน่งบอกเลยนะฮะว่าอยู่ประมาณขนาดไหนนะฮะแล้วเราก็ฟักขึ้นมาตัวเบ็ดก็จะเข้าไปอยู่ในเงี้ยงของตัวปลา เนี่ยฮะ ลักษณะ ก็จะอยู่แบบนี้เห็นไหมครับ นักตกปลามือใหม่หรือไงก็เกี่ยวได้นะครับหัวตัวเนี้ยจะเป็นหัวปลาเลยนะฮะรูปปลานะครับก็เกี่ยวในลักษณะนี้ซึ่งตัวปลาเวลาลากหางมันจะสะบัดอย่างนี้นะฮะเวลาลากมาปลาก็จะตั้งอย่างนี้หัวจิ๊กเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับอ่าโอเคนะการเกี่ยวเหยื่อยางนะครับใช้กับหัวจิ๊กมันขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปลานะครับว่าตัวปลาจะยาวมากยาวน้อยน้ำหนักเท่าไหร่ไม่สำคัญนะครับเพราะขึ้นอยู่กับขนาดของเบ็ดหัวจิ๊กจะหนักเท่าไหร่แล้วแต่นะครับว่าจะอยู่ที่ห้ากรัมแปดกรัมสิบกรัมไม่สำคัญสำคัญว่าความยาวของเบ็ดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวปลาเนี่ยฮะกำลังเหมาะสมเพื่อที่หางจะได้พิ้วถ้าเราเกี่ยวมาในลักษณะมาปลายหางมากหางมันสะบัดไม่ได้มันจะไม่พิ้วจะเป็นผิวเหมือนแบบนี้นะครับนี่คือคลิกเล็กๆน้อยๆนะครับนี่คือขนาดนี้คือการเกี่ยวที่ถูกต้องที่สุดนะครับ สำหรับการเกี่ยวหัวจิ๊กเข้ากับเหยื่อยางเหยื่อยางซึ่งเป็นตัวปลาใช้หัวจิ๊กนี่นะครับเราจะเหมาะสมกับการไปตกในหมายที่โล่งที่น้ำใสไม่มีวัชพืชไม่มีตอใต้น้ำหรือสาหร่ายแหนที่ขึ้นบนผิวน้ำเพราะมันจะได้ไม่ติดเพราะเบ็ดมันโผล่มาถ้าไปกอในบ่อที่รกๆมันจะทำให้ติดพวกหญ้าพวกผักตบกอบัวต่างๆนะครับมันถึงไม่เหมาะสมต่อไปมาดูการเกี่ยวหนอนยางที่นักตกปลาเรียกกันว่าตกแบบเท็กซัสนะครับที่เลือกใช้มันก็คำนึงอีกแล้วครับว่าเราจะใช้เบ็ดเบอร์หนึ่งเบอร์สอง หนึ่งโอ สองโอเลือกให้เหมาะสมกันกับเหยื่อการตกแบบเท็กซัสก็จะมีหนอนยางมีเบ็ดเบ็ดตัวเบ็ดผมใช้สองโอนะครับแล้วก็มีตะกัวตะกัวนี่แล้วแต่นะครับคุณจะใช้สองกรัมสามกรัมห้ากรัมได้ได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าเราอยากจะตีไกลหมายน้ำลึกก็ตะกั่วก็ใช้เม็ดใหญ่ขึ้นนะฮะลูกใหญ่ขึ้นแล้วก็ลูกปัดที่จะใช้ให้เหมาะสมกับรูของตะกั่วที่จะเข้าไปฝังอ่าอันนี้ผมใช้ลูกปัดเม็ด เอ่อเล็กนะฮะอ่าแล้วก็มี shock lead นะครับอันนี้ผมใช้ shock lead เป็นฟลูโรคาร์บอนเป็นยี่สิบปอนด์นะครับของเรียวโกะนะครับเป็นฟลูโรคาร์บอนเลยตัดก็มาประมาณอยู่ประมาณนะครับ สามสี่สิบ เซนนะครับบางคนก็ห้าสิบเซนแล้วแต่ นี่ประมาณขนาดนี้โอเคครับการเกี่ยวปลายางวัดขนาดมันก็จะเกี่ยวเข้าไปอยู่ประมาณเกือบครึ่งตัวนะครับการเกี่ยวก็เคยโดยการจิกเข้าไปเลยนะครับจิกเข้าไป นี่ฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู จิกเข้าไปเลยนะฮะดูหางเนี่ยให้เห็นหางตุ่มเนี่ยนะฮะมันนอนลงอย่างนี้นี่ครับให้มันอยู่ลักษณะนี้ดูให้ดีให้หางมันจะได้สะบัดได้นะครับแล้วจะเกี่ยวเบ็ดลงไปเลยนะครับ เกี่ยวทะลุไปเลยนะฮะ สักนิดหนึ่งตรงหัววับ นะครับแล้วก็พลิกเบ็ด นะครับเพื่อให้เบ็ดเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วก็จิกลงไปเลยนะครับ จิกเข้ากับตัวหนอนยางนะครับ นี่จิกเข้าไปฮะให้มิดตรงช่วงโค้งมันพอดี เห็นไหมครับเห็นแต่ ไม่ให้เบ็ดโผล่มาหรือรูปมีความคมนิดๆนะฮะ เกี่ยวไปอย่างนี้ เพราะเวลาปลากัดนะครับพอกัดปุ๊บตรงนี้เบ็ดมันจะออกจากตัวเหยื่อหนอนยางนี้เนี่ยฮะเพื่อทิ่มเข้าปากปลาเลยเองเลยนะครับเวลาปลางับเหยื่อเราก็ทิ่มอยู่อย่างนี้แล้วก็เนี่ยสาย shock lead ที่เราเตรียมไว้ผูกเข้ากับด้านนี้เลยนะครับผูกเข้ากับด้านลูกหมุนเลยนะครับ นี่นะครับจับตรงนี้ไว้นะครับ อ่าแล้วก็พันสายเข้าไป หนึ่ง สอง สาม ครับแล้วก็ร้อย แล้วก็วกกลับอีกที ครับนะฮะวกกลับแล้วก็ดึงฮะโอเคแล้วก็เก็บปลายสายให้เหลือสักประมาณครึ่งเซนก็ได้ฮะ เซน เรียบร้อยฮะ ให้ร้อยตะกั่วเข้าไป นี่นะครับ แล้วตามด้วยลูกปัด เพื่อการการเงิน นะครับ นะแล้วเราก็มาร้อยจากตรงนี้ นะครับแล้วก็พันไปเหมือนกัน ครับ อย่างน้อย สามถึงสี่ รอบนะครับแล้วก็สอดลงไปที่เราจับ นะครับอย่างนี้แล้วก็ร้อยกลับ นี่ฮะแล้วก็ดึงนะครับ นะฮะร้อยกลับอย่างนี้ แล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็ตัดเก็บปลายสาย นี่ครับ เรียบร้อยคือการตกแบบเท็กซัสนะฮะ แล้วด้านนี้เราก็ไปผูกกับสาย พี อี ได้เลยอันนี้เหมาะลากผ่านสำหรับหมายรกๆหมายที่มีตอใต้น้ำหมายที่มีพวกกอบัวสาหร่ายนะครับอันนี้เหมาะสมนะครับที่สำหรับจะไปตกปลาทั่วๆไปนะครับอันนี้เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมมาผูกเหยื่อยางสำหรับนักตกปลามือใหม่นักตกปลาที่กำลังเริ่มที่จะเล่นเหยื่อยาง สำหรับตกพวกปลาช่อนปลากระพงชะโดหนอนจะใช้ตัวเล็กตัวใหญ่จะเป็นหางหนอนหางตุ่มหางปลาแล้วแต่เลือกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาร้อยให้ดูนะครับเป็นพวก เหยื่อยางสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์แก่นักตกปลามือใหม่ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปดีๆในครั้งต่อไปครับวันนี้เฮียกองสวัสดีครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ